โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นะคะ ซึ่งจากที่ครูเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับเซลล์เคมีไฟฟ้ามี 2 ประเภท ได้แก่กัลวานิกและอิเล็กโทรลิติก กัลวานิกเป็นเซลล์ที่เกิดได้เองเมื่อต่อครบวงจรนะเกิดได้เองเลย ดังนั้นค่า E 0เซลล์หรือค่า E เซลล์เวลาคำนวณออกมาจะออกมาเป็นบวก แปลว่าเป็นการบอกได้ว่าเกิดได้เอง ส่วนเซลล์อิเล็กโทรลิติกเนี่ยมันเกิดเองไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมีการบังคับหรือเป็นการขัดขืนมันฝืนใจมันให้มันเกิด ก็เลยต้องใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปบังคับ เมื่อเป็นการบังคับ เวลาคำนวณค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์หรือค่า E เซลล์ E 0เซลล์เนี่ยก็จะออกมาติดลบนั่นเอง ซึ่งค่าบวกกับค่าลบเป็นการบอกได้ว่าเกิดได้หรือเกิดไม่ได้ โดยธรรมชาติของมันนะคะ ทีนี้มันจะมี 2คำบางทีนักเรียนก็จะสงสัยว่าอ้าวทำไมบางทีก็เห็น E เซลล์บางทีก็มี E 0เซลล์ มันต่างกันตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น E เซลล์อ่ะก็คือเป็นค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เฉยๆ แต่ถ้าเป็น E 0เซลล์นี่คือค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานนะคะ ก็คือมันอยู่ในสภาวะมาตรฐานนั่นเอง ก็จะมีศูนย์ตัวนี้ ซึ่งหน่วยก็เหมือนกัน โวลต์ การคำนวณเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ว่าอยู่สภาวะมาตรฐานไหมแค่นั้นเอง ถ้าอยู่สภาวะมาตรฐานก็จะมี E 0มี0นั่นเองนะคะ อันนี้ก็พูดไปแล้ว ทีนี้ทบทวนนิดนึง สภาวะมาตรฐานคืออะไร เนี่ยสภาวะมาตรฐานก็คือ จุดที่เราทำการทดลองหรือวัดค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์หรือเนี่ยหรือ E 0เซลล์ E เซลล์เนี่ย เราจะต้องวัดที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะ ความดันบรรยากาศณตอนนั้นต้องเป็น 1 atm และความเข้มข้นของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ต้องเป็น 1 โมลต่อลิตร ถ้านักเรียนสามารถ จำกัดสภาวะได้ตามนี้ ค่าที่เราคำนวณออกมาจะเป็นค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน ก็คือ E 0เซลล์นั่นเอง แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถ จัดสภาวะให้ได้ตามนี้ ค่าศักย์ไฟฟ้าที่ได้ออกมาจะเป็นค่า E เซลล์เฉยๆ ซึ่งไม่ใช่สภาวะมาตรฐานนะคะ แต่ในการคำนวณเราจะใช้ค่าศักย์ไฟฟ้าที่เป็น E 0เซลล์ในการคำนวณเพราะว่าเขาได้วัดออกมาให้แล้ว ทีนี้เรามาดูเขาหาค่า E 0เซลล์ยังไงอ่ะนักเรียนดูนะ เขาเนี่ย เวลาเราเอา ครึ่งเซลล์ออกกับรีมาต่อกันเนาะ และเราเอาโวลต์มิเตอร์มาต่อเนี่ยโวลต์มิเตอร์ก็จะวัดออกมาอ่านค่าเป็นความต่างศักย์ ความต่างศักย์คืออะไร อย่างที่คุณครูเคยบอก ถ้าเป็นเซลล์กัลวานิก อิเล็กตรอนวิ่งจากลบไปบวก หรือวิ่งจากศักย์ต่ำไปศักย์สูง แปลว่าฝั่งนี้จะเป็นศักย์ต่ำ ฝั่งนี้จะเป็นศักย์สูง ค่าโวลต์มิเตอร์ที่วัดออกมาได้เขาเรียกว่าความต่างศักย์ แปลว่าผลต่างระหว่างศักย์ต่ำกับศักย์สูงว่ามันต่างกันเท่าไหร่ โวลต์มิเตอร์ก็จะอ่านค่าออกมานั่นเอง ทีนี้เราจะทราบแค่ว่าวัดออกมาแล้วมันต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนเท่าไหร่อะไรยังไง ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากคำนวณ ถ้าเราอยากคำนวณเราก็ต้องรู้ว่าศักย์สูงมีค่าเท่าไหร่ ศักย์ต่ำมีค่าเท่าไหร่ อย่างเช่น สมมติว่าเราวัดมาได้ 5 โวลต์ แปลว่าศักย์สูงกับศักย์ต่ำต่างกัน 5 โวลต์ แต่เราไม่รู้เลยว่าศักย์สูงมีค่ากี่โวลต์ ศักย์ต่ำมีค่ากี่โวลต์ รู้แค่ว่ามันต่างกัน 5 โวลต์ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลย จะมาคำนวณหาว่าอยากรู้ว่าถ้าเป็นขั้วซิงค์ เนี่ยศักย์ที่เป็นครึ่งเซลล์ของ zinc อ่ะ จะมีกี่โวลต์ศักย์ที่เป็น copper จะมีกี่โวลต์ของแต่ละคนน่ะจะเป็นกี่โวลต์เขาก็เลยต้องเอามาหาค่ะซึ่งเขาจะเรียกว่าหาเป็นค่าของครึ่งเซลล์ E0 ของครึ่งเซลล์ นะคะทีนี้เขาทำยังไงหลักการคือปกติแล้วเวลาเราต้องการหาอะไรสักอย่างเราต้องมีมาตรฐานในการเทียบเคียง อย่างตัวนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ไฮโดรเจนค่ะเป็นตัวมาตรฐานในการเทียบโดยไฮโดรเจนเขากำหนดให้มีค่าศักย์ไฟฟ้าครึ่งเซลล์นะเพราะว่าอันนี้เรียกว่าครึ่งเซลล์อันนี้เรียกว่าครึ่งเซลล์รวมทั้งหมดเรียกว่า1เซลล์นะคะดังนั้นครึ่งเฉพาะครึ่งของไฮโดรเจนเนี่ยเขากำหนดเลยว่าให้มีค่าเท่ากับ0โวลต์ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า zinc เป็นเท่าไหร่ copper เป็นเท่าไหร่ก็เอามาต่อ แล้วเราจะคำนวณหากันทีนี้ ค่าศักย์ไฟฟ้าที่เป็นมาตรฐานเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าเซลล์อ้างอิงเนี่ยก็คือไฮโดรเจนใช่ไหมเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนมาตรฐานหรือขั้วไฟฟ้าไฮโดรเจนมาตรฐานก็คือ SHE ก็คือ Standard Hydrogen Electrode นั่นเองนะคะทีนี้เขาวัดยังไงนักเรียนดูนะ อันเนี้ยต่อโวลต์มิเตอร์ต่อแบบกัลวานิกเลยโดยเขาบังคับว่าให้ไฮโดรเจนต่อกับขั้วลบก็คือบังคับให้ไฮโดรเจนเป็นคนจ่ายหรือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไฮโดรเจนจ่ายอิเล็กตรอนนะ ทีนี้ใครอยากรู้เท่าไหร่เอามาสู้คนที่เอาเข้ามาต่อก็คือ คนนั้นต้องเกิดปฏิกิริยา reduction เพราะต่อกับขั้วบวกเป็นคนรับนะคะดังนั้นเวลาต่อออกมาเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบว่ามันรับอิเล็กตรอนได้ดีไหมถ้าเทียบกับไฮโดรเจน ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นักเรียนดูนะสมมติว่า x เนี่ยเมื่อเอามาต่อแล้วอ่านค่าศักย์ไฟฟ้าออกมาเป็นบวกสมมติบวก 1.00 นะ เนี่ยอย่างที่คุณครูบอกเป็นบวกแปลว่าเกิดได้เองถ้าเกิดได้เองแปลว่าอิเล็กตรอนวิ่งจากลบไปบวกคนนี้เป็นคนจ่ายคนนี้เป็นคนรับแสดงว่าถ้า x ต่อมาเนี่ยเป็นบวกแปลว่า x เนี่ยรับอิเล็กตรอนได้ดีมันก็เลยเกิดได้เองตามธรรมชาติรับได้ดียังไงรับได้ดีกว่าไฮโดรเจนมันเป็นการเปรียบเทียบกับไฮโดรเจนนะคะแต่ถ้าสมมติต่อมาเป็นลบล่ะหมายความว่ายังไงสมมติต่อมาเป็นลบ 1.0 โวลต์แปลว่าเซลล์อันนี้เกิดเองไม่ได้ถ้าเกิดเองไม่ได้แปลว่า x เหมาะที่จะรับไหมไม่เหมาะ เอามาให้มันรับทำไมมันออกมาเป็นติดลบแปลว่าไม่เหมาะดังนั้นแปลว่ามันรับอิเล็กตรอนได้ไม่ดีหรือรับได้แย่กว่าไฮโดรเจน ก็คือสรุปง่ายๆว่าใครต่อออกมาเป็นบวกแปลว่ารับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าไฮโดรเจนใครต่อออกมาเป็นลบแปลว่ารับอิเล็กตรอนได้แย่กว่าไฮโดรเจนเพราะว่าเขาต่อฝั่งที่บังคับให้รับนั่นเองนะคะทีนี้ สมมติว่า ต่อ x อ่านค่าออกมาได้ 1.50 โวลต์ เราจะหาค่า E0 ของ ครึ่งเซลล์ x ได้ไหมได้นักเรียนจำได้ไหม E0 เนี่ย เวลาค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เนี่ยได้จากฝั่งขวาก็คือแคโทดเนี่ยเอามาลบแอโนดก็คือศักย์สูงลบศักย์ต่ำ แปลว่ายังไง x ต่างกับไฮโดรเจนอยู่ 1.5 เขากำหนดให้ไฮโดรเจนเป็น0โวลต์แปลว่า x ก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไร บวก 1.5 โวลต์ทันไหมลูก ทีนี้ต่อมาถ้าสมมุติว่าต่ออ่านค่าออกมาได้เป็นลบ 2.00 โวลต์แปลว่าอะไร ค่าศักย์ไฟฟ้าของครึ่งเซลล์ก็คือ E 0ครึ่งเซลล์ x มีค่าเท่ากับลบ 2.00 โวลต์ก็คือต่างกับไฮโดรเจนอยู่ลบ 2 แปลว่าคนนี้ก็เป็นลบ 2 เพราะว่าไฮโดรเจนเท่ากับ 0 นั่นเอง ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาทุกคนที่อยากรู้มาวัดกับไฮโดรเจนนี่แหละ และก็จะได้เป็นตารางนักเรียนดูตารางเนี่ย ตารางเนี้ยคือเป็นตารางที่เขาวัดออกมาแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตารางนี้เป็นค่า E 0ของครึ่งเซลล์นะเนี่ย ครึ่งเซลล์ที่เป็นการรับหรือ reduction อ้าวทำไมเป็นครึ่งเซลล์รับ ก็ตอนที่เขาทดลองเขาให้มันรับไง เอามาต่อโดยการบังคับให้รับ แล้วก็ออกมาค่าเป็นบวกแปลว่า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแปลว่ามันชอบรับ แปลว่าใครมีค่าเป็นบวกแปลว่ารับได้ดี ยิ่งบวกมากแปลว่ารับได้ดีที่สุด ถ้าเรียงลำดับเนี่ยในตารางฟลูออรีนรับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดเพราะว่ามันชอบรับ ในทางกลับกัน ถ้าคนเนี้ยเป็นบวกน้อยหรือมีค่าน้อย E 0น้อยอะแปลว่ามันรับได้ไม่ดี ถ้ามันรับได้ไม่ดีในทางกลับกัน มันจะเป็นคนจ่ายที่ดี ดังนั้นค่าเนี่ยอาจจะมีทั้งค่าเป็นบวก ค่าเป็นลบนะคะ ซึ่งค่าเป็นศูนย์ก็คือให้ไฮโดรเจนเป็นศูนย์นั่นเอง ดังนั้นตรงค่านี้แหละ เป็นศักย์ไฟฟ้าที่แบบว่าครึ่งเซลล์ที่เป็นมาตรฐาน เพราะว่ามีศูนย์ก็คือวัดที่สภาวะมาตรฐาน เราจะเอาค่านี้ไปคำนวณค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์หรือค่า E 0เซลล์นั่นเอง โดยตรงนี้เขาได้วัดมาให้แล้วในสภาวะมาตรฐานนะคะ ก็จะมีทั้งลบทั้งบวก ซึ่งคุณครูยกตัวอย่างมา ทีนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นครึ่งเซลล์รับ เขาให้เป็นมาตรฐาน แปลว่าบอกการรับอิเล็กตรอน ใครที่มีค่าเยอะสุด คนนั้นรับได้ดีที่สุด ใครมีค่าน้อยก็รับได้แย่ที่สุด ถ้าในตารางนี้สังเกตว่าคนนี้รับได้ดีที่สุดเพราะค่าสูงสุด คนนี้รับได้แย่ที่สุด เพราะมีค่าต่ำสุดในตารางนะ ณ ตอนนี้นะ ดังนั้นถ้าคนนี้รับได้ดีในทางกลับกัน ถ้ามันรับได้ดีมันจะไม่อยากจ่าย แปลว่าเวลาจ่ายมันจะเป็นคนจ่ายที่แย่ คนนี้ค่าน้อยสุด รับได้ไม่ดีเท่า รับได้ไม่ดีนะ แต่ดังนั้นเมื่อมันเป็นคนจ่าย มันจะเป็นคนจ่ายได้ดีกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือค่าที่เขาวัดโดยการจับกับไฮโดรเจนนี่แหละมาต่อกับไฮโดรเจน ซึ่งเขากำหนดให้เป็นเซลล์มาตรฐานในการเทียบเคียง อันนี้ก็สรุปไปแล้ว และเป็นครึ่งเซลล์ reduction นะคะ สังเกตว่าปฏิกิริยาจะอยู่ในรูปรับอิเล็กตรอน เพราะว่าจากตรงนี้มันต่อให้รับ ดังนั้นก็เลยเซลล์ครึ่งเซลล์มาตรฐานก็จะอยู่ในรูปรับอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าครึ่งเซลล์จ่ายเป็นยังไง E0 ที่อยู่ในรูปออกซิเดชันนักเรียนก็แค่กลับสมการ ค่าจะกลับจากลบเป็นบวก บวกเป็นลบ แต่เราไม่ต้องรู้ก็ได้ เพราะโจทย์ให้ครึ่งเซลล์ reduction ตรงนี้เป็นมาตรฐานในการคำนวณ ดังนั้นเราจะใช้ตารางที่เป็น reduction คำนวณนะคะ ทีนี้การคำนวณทำยังไงจากที่เราเรียนในห้อง การคำนวณค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ หรือค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเซลล์เนี่ย ถ้ามีมาตรฐานจะมี เป็นศูนย์เนาะกลมๆอยู่ข้างบน ดังนั้นสูตรในการคำนวณเหมือนกัน เอาค่าศักย์ครึ่งเซลล์ที่เป็นแคโทดใครเป็นแคโทด เอามาลบกับครึ่งเซลล์ที่เป็นแอโนด ได้เท่าไหร่ก็คือค่าศักย์ไฟฟ้าของทั้งเซลล์นะคะ ดังนั้น อย่างที่บอกถ้าออกมาเป็นลบแปลว่าเป็นอิเล็กโทรลิติกเกิดไม่ได้ต้องใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปแต่ถ้าออกมาเป็นบวกแปลว่าเกิดได้เองเป็นกัลวานิก ทีนี้มาดูตัวอย่าง อันนี้คุณครูไปแคปมาแค่สารที่ต้องได้ใช้นะคะปฏิกิริยาที่ต้องได้ใช้ มันเป็นครึ่งเซลล์ reduction อันนี้เป็นมาตรฐานทีนี้ในการคำนวณทำยังไง นักเรียนก็ต้องบอกให้ได้ว่าใครเป็นออกใครเป็นรีนะคะถ้านักเรียนจำได้นะ แผนภาพเซลล์ด้านหน้าจะเป็นออกซิเดชันเสมอ ด้านหลังจะเป็น reduction เสมอ ถ้าหนูจำได้อีกออกจะเป็นแอโนดเสมอรีจะเป็นแคโทดเสมอดังนั้น การคำนวณ E0 เซลล์เนี่ยเราหาได้โดย E แคโทดเขียนย้อนค่ะลบ E แอโนดดังนั้นแปลว่าเรารู้แล้วว่าคนนี้เป็นแคโทดคนนี้เป็นแอโนดเราก็ต้องไปดูตารางค่ะว่าคนนี้มี E0 เท่าไหร่ก็คือครึ่งเซลล์ของมันมีค่า E0 เท่าไหร่ เอามาตั้งแล้วลบด้วยแอโนดก็คือครึ่งเซลล์ของโครเมียม ทีนี้ก็ไปดูนี่ไง C บวกกับ2บวกหนูต้องหาว่าใครในสมการที่มี C บวกกับ2บวกนะคะ คือคนนี้มีค่าศักย์ไฟฟ้าคือบวก 0.13 แปลว่าเป็นแคโทดเนาะเนี่ยแคโทดเราก็คนนี้ตั้ง เท่ากับบวก 0.13 ลบ กับแอโนดแอโนดมีค่าเท่าไหร่เนี่ยโครเมียม3บวกกับของแข็งเห็นไหม แต่มันจะอยู่ในรูปรับอิเล็กตรอนเพราะว่ารูป reduction เป็นรูปมาตรฐานนั่นเอง ลบกับลบ 0.74 หน่วยคือโวลต์ดังนั้นคำนวณออกมาค่าศักย์ไฟฟ้าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ จากที่ดูนะมากลบด้วยน้อยยังไงค่าก็ต้องเป็นบวกคำตอบที่ได้ออกมาก็คือ 0.87 โวลต์ ค่าคำนวณออกมาเป็นบวกแปลว่าอะไรมันคือเซลล์ กัลวานิกนั่นเองเพราะว่าเกิด เองได้ นะคะ ค่าศักย์เป็นบวกนั่นเองดังนั้นเมื่อคำนวณออกมาเราสามารถบอกได้ว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกัลวานิกหรืออิเล็กโทรลิติกดูตัวอย่างนะ ให้แผนภาพเซลล์ก็คำนวณได้ทีนี้ ถ้าให้มาเป็นปฏิกิริยารีดอกอะคำนวณได้ไหมนักเรียนก็ต้องหาว่าใครเป็นออกใครเป็นรี นะคะอันดับแรก เลขออกซิเดชัน ธาตุอิสระธาตุอิสระ เท่ากับประจุที่ปรากฏนักเรียนดูนะ ซิงค์ 0ไปเป็นบวก2เพิ่มหรือลดเพิ่ม เพิ่มเป็นอะไร ออกซิเดชันออกออกเพิ่มออกเป็นอะไรแอโนดเสมอ มาดู คลอรีนคลอรีน0ไปเป็นลบ1ลด ลดเป็นอะไร Reduction reduction เป็นอะไรเสมอ แคโทดเสมอ ดังนั้นเราได้แล้ว นี่ไง ครึ่งเซลล์ของคลอรีนเนี่ย เป็นแคโทด ครึ่งเซลล์ของสังกะสีหรือซิงค์เป็นแอโนด ดังนั้นคำนวณ E 0เซลล์ได้เลย E 0เซลล์เท่ากับ E แคโทดลบ E แอโนดเสมอ อ่ะ ใครเป็นแคโทด นี่ไง คลอรีน นี่ไง มีห้อย 2 กับลบ 1 ตั้งเลยค่ะ 1.36 บวก 1.36 ลบกับคนที่เป็นแอโนด ก็คือออกซิเดชันก็คือซิงค์ ครึ่งเซลล์ซิงค์มีค่าเท่ากับลบ 0.76 อันนี้คือครึ่งเซลล์ที่เราแบบต่อกับไฮโดรเจนไง ที่เป็นเซลล์อ้างอิง ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ มากลบน้อยยังไงก็ค่าเป็นบวก บวกคืออขอถอยหลังนิดนึงนะคะ 2.12 โวลต์ ถ้าครึ่งค่า E 0เซลล์ออกมาเป็นบวก แปลว่าเซลล์นั้นเป็นเซลล์กัลวานิก เกิดเองได้นั่นเอง เออ นี่ วิธีการคำนวณง่ายๆ E แคลบ E air ส่วนค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของครึ่งเซลล์นะ เขาจะมีกำหนดมาให้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ยากมาดูตรงนี้ เขาบอกว่ายังไง ต่อยังไงก็ได้ให้เป็นเซลล์อิเล็กโทรลิติก อ้าว นักเรียนจำได้ไหม เซลล์อิเล็กโทรลิติกเนี่ย เป็นเซลล์ที่เกิดเองไม่ได้ ต้องใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปบังคับ ค่าศักย์ไฟฟ้าจะออกมาติดลบ ออกมาติดลบนะคะ แปลว่า ต้องออกมาติดลบทำยังไงก็ได้ แล้วให้เขียนปริยาที่แอโนดแคโทดด้วยนะว่าใครเป็นแอโนดแคโทดนักเรียนดูนะ เวลาเราดูว่าจะให้ใครเป็นอะไร นักเรียนดูนี่นะ ให้ดูที่ค่า E 0นักเรียนดูนะ ถ้าจำได้ E 0เนี่ย ถ้ามันมีค่ามาก มันจะแสดงให้เห็นว่ามันรับอิเล็กตรอนได้ดีนะ มีความสามารถรับได้ดี แต่ถ้า E 0มีค่าน้อย ตามธรรมชาติแล้ว มันจะรับไม่ดี แต่จะเป็นคนจ่ายดีแทน ทีนี้ตามธรรมชาติเนี่ย E 0มากๆ เขาจะให้เป็นคนรับ E 0น้อยๆ จะให้เป็นคนจ่ายนะคะ ตามธรรมชาติก็คือเป็นพวกเซลล์กัลวานิก แต่อิเล็กโทรลิติกนี่ใช่ตามธรรมชาติไหม ไม่ใช่ตามธรรมชาติเลย มันไม่เกิดอ่ะ มันจะเกิดสวนทาง แปลว่าถ้าจะเกิดอิเล็กโทรลิติกเนี่ย ปกติแล้วนะคะ คนนี้ E 0ต่ำอันนี้ E 0มาก เพราะว่าติดลบน้อย อันนี้ E 0น้อย ถ้าตามธรรมชาติเขาจะต้องให้คนเนี้ยเป็นคนรับใช่ไหม เพราะว่าตามปกตินิสัยมันเนี่ย E 0มากๆจะรับได้ดี ต้องให้มันรับและให้คนนี้จ่ายตามธรรมชาติ แต่เซลล์อิเล็กโทรลิติกมันไม่เกิดตามธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นมันจะสวนทางกัน คนที่ควรจะรับมันจะกลายเป็นคนจ่ายค่ะ คนที่ควรจะจ่ายมันจะไปกลายเป็นคนรับ เพราะว่าเป็นการบังคับไง เพื่อให้เป็นเซลล์อิเล็กโทรลิติก ดังนั้น คนเนี้ย E0 มากๆ แทนที่จะรับต้องมาจ่าย คน E0 น้อยๆ แทนที่จะจ่ายต้องมารับ มันจะสลับกันเลย ดังนั้นคนนี้ก็คนจ่ายจะเป็นออกซิเดชันเป็นแอโนด คนรับจะเป็น reduction เป็นแคโทด มันเกิดการฝืนนะ อิเล็กโทรลิติกต้องฝืนนะคะ สวนทางกัน ดังนั้นเราก็จะเขียนปฏิกิริยาค่ะ ปฏิกิริยาที่แอโนดคือคนจ่ายคือใคร นิกเกิล นิกเกิลต้องเป็นคนจ่าย ปกติมันไม่อยากจ่ายหรอก แต่มันถูกบังคับนะคะ เขียนปฏิกิริยา นักเรียนสังเกตไหม แอโนดคือการจ่าย แต่อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร ครึ่งเซลล์ที่มันเป็นมาตรฐาน ครึ่งเซลล์มาตรฐานมันอยู่ในรูปรับ ถ้านักเรียนเอามาเขียนเลยเนี่ย แบบเนี้ย ถูกไหม ไม่ถูกนะ สมการจ่ายอิเล็กตรอนต้องอยู่ด้านหลัง แต่เนี้ยสมการมาตรฐานมันเป็นรูปรับไง สิ่งที่เราทำได้คือพลิกสมการค่ะ เราต้องกลับสมการให้อยู่ในรูปจ่าย ถ้าเป็นแอโนดเราต้องเอาสมการมาตรฐานมากลับนะ เพราะว่าสมการมาตรฐานอยู่ในรูปลับ มันจ่ายเราต้องพลิกสมการค่ะ ทีนี้แคโทดก็คือคนที่ทำหน้าที่รับ ไม่อยากรับหรอกแต่ต้องฝืนรับ เพราะว่าเป็นอิเล็กโทรลิติก อันนี้เป็นอยู่ในรูปลับแล้วเราก็เขียนได้เลย ไม่ต้องพลิกนะคะ เพราะมันอยู่ในรูปลับแล้ว ทีนี้นักเรียน เขียนรีดอกนิดนึงเนาะ เขียนรีดอกนิดนึง ปฏิกิริยารีดอกที่เกิดขึ้น อิเล็กตรอนเท่าแล้วตัดทิ้งได้เลย เขียนปฏิกิริยารีดอกนิดนึง อันนี้ oxidation อันนี้ reduction เขาเรียกว่าตัว reduce อันนี้ตัว oxidize นะ ถ้าจำได้นะ อันทีนี้คำนวณ E0 เซลล์นิดนึง ถ้าเป็นอิเล็กโทรไลต์ ยังไง E0 เซลล์เราก็ต้องออกมาเป็นอะไร เป็นลบนะคะ เพราะว่าเซลล์นี้เกิดไม่ได้ E0 เซลล์เท่ากับ E แคลบ E air ใครเป็นแคนะ คนนี้ก็จะเป็นลบ 2.37 ลบกับลบ 0.25 โวลต์ ตรงนี้ลบชนลบเป็นบวก เรามาลบกันนะคะ ค่าที่ได้ออกมาคือติดลบนะ อันนี้ลบชนลบเป็นบวก ติดลบนะคะ ได้ออกมาเป็นลบ 2.12 โวลต์เนี่ย เป็นการแสดงให้เห็นว่าเซลล์นี้มันเกิดเองไม่ได้ ค่าเลยติดลบ อ้าว ถ้าจะบังคับให้มันเกิดไง ต้องใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปใช่ไหม ดังนั้นใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปเท่าไหร่ นี่ไงคะ ดูจากค่าที่คำนวณได้ ต้องใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปอย่างต่ำเลย ที่มี 2.12 โวลต์แรงเคลื่อนไฟฟ้า 2.12 โวลต์นี่คืออย่างต่ำนะคะถึงจะทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นนั่นเองก็เลยเป็นตัวแทนของว่าอ๋อนี่คือเซลล์อิเล็กโทรไลติกสังเกตว่าติดลบนะคะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายในเรื่องนี้ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าต่อยังไงก็ได้ให้เป็นเซลล์กัลวานิกอ้าวเซลล์กัลวานิกอย่างที่เรารู้เซลล์กัลวานิกเป็นเซลล์ที่เกิดได้เองถ้าเกิดได้เอง E0 เซลล์จะเป็นบวกดังนั้นทำยังไงก็ให้เป็นบวก นะคะที่หนูมาดูปกติแล้วอ่ะคนนี้ E0 มากอันนี้ E0 น้อยเนาะ กัลวานิกเกิดได้เองแปลว่ามันต้องเป็นไปตามธรรมชาติไม่มีการบังคับไม่มีการฝืนมัน แปลว่าอะไร E0 มากตามธรรมชาติแล้วมันจะต้องทำอะไรคะ มันชอบรับอิเล็กตรอน E0 น้อยมันชอบจ่ายใช่ไหม ดังนั้นกัลวานิกไม่เป็นการบังคับแปลว่าก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติตามที่มันควรจะเป็นก็คือ E0 มากรับได้ดีก็ให้มันรับสิ E0 น้อยจ่ายได้ดีก็ต้องให้มันจ่ายดังนั้นถ้าเป็นกัลวานิกไม่ฝืนนะคะเป็นไปตามธรรมชาติดังนั้น E0 มากรับก็จะเป็นปฏิกิริยาอะไร reduction เป็นแคโทด จ่าย E0 น้อยก็จะเป็น oxidation เป็นแอโนด เรามาดูกันถ้าเราคำนวณแล้วออกมาเป็นบวกแปลว่าถูกต้องเป็นเซลล์กัลวานิก ทีนี้ มาเขียนปฏิกิริยานิดนึง แอโนดก็คือ oxidation เสมอแปลว่าคนนี้นักเรียนแอโนดคือการจ่ายอิเล็กตรอนอันนี้จ่ายยังมันอยู่ในรูปรับเราต้องพลิกสมการนะคะ การพลิกสมการเนี่ย ไม่มีผล เวลาคำนวณ E0 เนี่ยเราไม่ต้องกลับลบเป็นบวกนะเพราะว่า E0 เซลล์เวลาคำนวณต้องคำนวณในรูป reduction ซึ่งมันอยู่ในรูป reduction แล้วนะคะอันนี้เรากลับสมการเพื่อจะให้ รวมกันได้รวมเป็น redox ได้นั่นเอง ส่วนคนนี้เป็นคนรับอยู่ในรูปรับแล้วเราไม่ต้องกลับ ทีนี้เขียน redox นิดนึง รวมได้ไหม รวมไม่ได้อิเล็กตรอนยังไม่เท่าคูณ2เข้าไปทั้งสมการค่ะ เมื่อคูณเข้าไปแล้วสังเกตว่ารวมกันได้แล้วเขียนเลย ด้านหน้าเขียนไว้ด้านหน้า ด้านหลังเขียนไว้ด้านหลัง เสร็จแล้วนะคะทีนี้นักเรียน ไปดูค่า E0 เซลล์สิเราคำนวณโชว์สิ E0 เซลล์ต้อง E แคลบ E แอร์ ต้องเป็นกัลวานิกเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นบวกเท่านั้นใครให้ใครเป็นแคโทดนะตามธรรมชาติ E0 มากก็ให้มันเป็นแคโทดเป็นคนรับซะตั้งค่ะ บวก 0.80 ลบกับ แอโนดคนนี้เป็นแอโนดเพราะ E0 น้อยให้มันจ่าย 0.34 โวลต์คำตอบที่ได้ออกมาเป็นบวกเท่าไหร่คะ 0.46 โวลต์ แสดงว่าเราทำถูกนี่ไงถ้าค่า E0 เซลล์ออกมาเป็นบวกแปลว่ามันเกิดได้เองแปลว่าเป็นกัลวานิกถูกต้องข้อนี้เขาให้ตอบเป็นกัลวานิกและได้กระแสไฟฟ้าออกมามีแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็คือ 0.46 โวลต์นั่นเอง ดังนั้นนี่คือถูกต้องเนี่ยสังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นอิเล็กโทรลิติกฝืนนะคะ มันจะทำในสิ่งที่มันไม่อยากทำนั่นเอง ค่าก็จะออกมาเป็นติดลบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ มีสูตรเดียวนะคะ E 0เซลล์เท่ากับ E care ลบ E air นั่นเอง